กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ สมาชิกวุฒิสภา กระผมขอ เรียน เกี่ยวกับรายงาน ประจำปีของธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แห่งประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็น ธนาคารที่มีความสำคัญมาก เพราะว่า ในประเทศไทยนั้น มี ผู้ที่จะผู้ประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี เป็นจำนวนมาก และสิ่งที่สำคัญ ที่สุดสำหรับการประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี ก็คือเรื่อง แหล่งเงินทุน ที่ผ่านมา ธนาคาร ได้ดำเนินการ ในเรื่องของการดูแล เอส เอ็ม อี เป็นอย่างดี ตลอดมา แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียน ชมเชยก็คือว่า ธนาคาร เอส เอ็ม อี นั้น ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งเงินทุนที่ดีให้กับ เอส เอ็ม อี แต่เป็นแหล่งให้ความรู้ที่สำคัญกับ เอส เอ็ม อี ด้วย ตามที่ทาง ธนาคารได้มีแนวโน้มได้มีแนวทางทั้งในเรื่อง ความรู้ คู่กับการเป็นแหล่งเงินทุน ซึ่งสำคัญมาก เพราะว่าการเป็นแหล่งเงินทุน แล้วไม่ได้ให้ความรู้ไปด้วย ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี นั้น ชำระหนี้คืนได้ เพราะเป้าหมายของการเป็นธนาคารนั้นก็คือ เมื่อให้สินเชื่อ กับลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าต้องมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ การที่ธนาคาร ได้มีแนวทางในการให้คำปรึกษา ในการประกอบธุรกิจก็เท่ากับว่าสร้างความสามารถในการ ชำระหนี้ ให้กับลูกค้าเหล่านั้น ที่สำคัญก็คือว่าทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเจริญ เติบโตเป็นเสาหลักที่สำคัญอีกเสาหลักหนึ่งของประเทศได้ ผมได้มีโอกาสร่วมกับ คณะสวพบประชาชน แล้วก็ไปได้ได้มีโอกาสพบกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หลายราย ก็ได้ ชื่นชมว่าธนาคาร เอส เอ็ม อี ได้ให้การดูแลเป็นอย่างดีทั้งในแง่ของแหล่งเงินทุนและการให้คำปรึกษา รวมถึงเรื่องที่ได้ เป็นตัวแทน ของกองทุน เอส เอ็ม อี ในการดำเนินการ ทั้งในเรื่องที่ ธนาคาร เอส เอ็ม อี ดำเนินการเอง และในเรื่องที่ ธนาคาร เอส เอ็ม อี รับบริหารจัดการให้กับกองทุนซึ่งได้ผลดีมาตลอด ก็ขอให้ทางธนาคารได้ ดำเนินการในเรื่องที่ดีเหล่านี้ ต่อไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ ข้อสังเกตก็คือว่าการเป็นธนาคาร เอส เอ็ม อี ซึ่งเรียกตัวเองว่าธนาคารเพื่อการพัฒนา ซึ่งความจริงถึงไม่เรียกอย่างนั้นตัวเองก็เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาอยู่แล้ว เพราะว่าสถาบันการการเงินเฉพาะกิจ ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะ เอส เอ็ม อี แต่รวมถึงธนาคารออมสินธนาคารธกสธนาคารธอส เป็นต้นล้วนแล้วแต่เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาทั้งสิ้น เพราะธนาคารเหล่านี้เป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นโดยมีกฎหมายพิเศษ มีวัตถุประสงค์พิเศษ เพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างจากธนาคารพาณิชย์ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์ เมื่อเป็นธนาคารในเชิงพัฒนาเช่นนี้ ก็อยากจะฝากเป็นข้อสังเกตว่า คงจะไปยึดมาตรฐานเดียวกับธนาคารพาณิชย์ ทั้งหมดไม่ได้ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น ปรัชญาของการดำรงอยู่ไว้ซึ่งธนาคารกำลังพัฒนา ก็จะหมดสิ้นไป เพราะธนาคารกำลังพัฒนานั้น ต้องสามารถ เข้าไปช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากธนาคารพาณิชย์ธรรมดาได้ เพราะว่าถ้าเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธนาคารพาณิชย์ธรรมดาได้ การดำรงอยู่ของธนาคาร เอส เอ็ม อี ก็จะ ไม่มี นัยยะที่สำคัญ ก็เลยอยากอยากจะฝากข้อนี้ไปว่า ต้องเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาอย่างที่ธนาคาร เอส เอ็ม อี อยากจะเป็นจริงๆ ข้อที่สอง นอกเหนือจากช่วย เอส เอ็ม อี ในประเทศแล้ว ก็ควรที่จะพิจารณาในเรื่องของ การช่วย เอส เอ็ม อี ที่จะส่งออกไปต่างประเทศด้วย ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะไปคาบเกี่ยวกับธนาคารเพื่อส่งออกและนำเข้าก็ตาม แต่ว่าการเริ่มต้นในการประกอบธุรกิจ ธนาคาร เอส เอ็ม อี ก็อาจจะได้ให้คำปรึกษา ได้ด้วย นอกเหนือไปจากนั้นผมก็เห็นด้วยกับ ท่านลักษณ์ซึ่งเป็นตัวแทนกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาที่ได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะไว้ทั้งสิ้นครับขอบพระคุณครับ